大家好
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุมทุกคนวันนี้เฮาก็มาอยู่ที่สวนสมเด็จจังหวัดศรีสะเกษก่อนอื่นกับผมก็สิแนะนำตัวก่อนในสมาชิกว่ามีภายในกับผมน้องเฮิร์นครับ
น้องเหินดิฉันน้องแพรค่ะ น้องแพร น้องปายค่ะ น้องปาย
น้องแอมค่ะ
น้องแอม
น้องฟิล์มค่ะ
น้องฟิล์ม
แมวครับ
คนอะไรน่ารักแท้
คนไทยจ้ะ
มาจากหมองไหนเนาะจ้า
มาจากลำพูนจ้า
ทางนี้มาจากอุทุมพร
นี่ห้องสีมาเฮ็ดหยังเนาะค่ะน้องฟิล์ม
มาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาจีนกันจ้า
ภาษาจีน
เราไปเรียนรู้คำศัพท์คำแรกกันเลย ยอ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 
ก็เลยมื้อนี้สิมาสอนภาษาจีนคำว่าถนนภาษาจีนเอิ่นว่า ลู่ค่ะ
เอียงก็จ้า
ลู่ค่ะ
แปลว่า
ถนน
ไม้ขั้นฟอย เป็นสิ่งที่มีทุกบ้านในภาษาจีนเรียกว่าเศร้าโจ
เอียงก็จ้า
เศร้าโจแปลว่าไม้กวาดค่ะโอ๊ยทีมขยะก่อน ขยะภาษาจีนเอิ่นว่า ลาจีค่ะพี่น้อง ลาจีแปลว่าขยะค่ะ
มีขยะเราก็ต้องมีถังขยะค่ะถังขยะภาษาจีนเอิ่นว่า ลาจีถงค่ะ
ลาจีถงค่ะ
โอ้แม่นำแม่นำ
ใช่ครับขออยู่คงว่าแม่น้ำภาษาจีนอ่านจากไหนเนาะ
แม่นำภาษาจีนอหย่างน้ออ๋อเหอ
เอียงก็ไอ้
เหอ
โอ้เฮ้ยแปลว่าแม่น้ำติไอ้
แม่นแล้วครับ เหอแปลว่าแม่นำ
อยู่สวนสมเด็จนี่ต้นไม้หลายคักอีหลี
หลายอีหลีบ่ค่ะ
นี่แต่สีเขียว สีเขียวภาษาจีนว่าจังไหน
สีเขียวภาษาจีนออกว่ารีเซอร์
อ๋อ รีเซอร์แปลว่า สีเขียว
โอ้ยสดใสขนาดเลยครับ
เจ้าเบิ่งท้องฟ้าเป็นจังไดค่ะท้องฟ้ามันแจ่มใสแห่ง
แล้วภาษาจีนนะมันคืออย่างนะครับ
ท้องฟ้าภาษาจีนอ่านว่าเทียนคง
โอ้เทียนคง
ครับท้องฟ้าภาษาจีนอ่านว่าเทียนคง
แต่แดไอ้นมเมืองหานของเฮานี่เอง
ครับหมองที่เฮายืนอยู่นี่ก็คือสะพานเด้อครับ ภาษาจีนเฉียว
อีกรอบเนี่ยค่ะ
เฉียวครับ
อีกจักบาทแน่
อะเฉียว
เพิ่นมีสวนสัตว์นำ ผู้ใหญ่ 35 เด็ก 10 บาท
เออมานี่
เพิ่นรับแต่เงินสด มีบ่ล่ะ
เอาละมานี่
มี20 บาทอยู่ สิได้เข้าบ่เนาะ
มันสิคบกันบ่ล่ะนี่
มันต้องมีทางไปเฮา
สวนสัตว์สวนสัตว์ไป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 คิวเต็มคิวเต็มเลย นี่ครับ เอากระสือตัวมาแล้ว
อันนี้โกหกนะครับโกหก
ตัว ตัวโกหกภาษาภาคกลางอ่านว่าโกหกภาษาอีสานตัว ไปครับพี่น้องถ้าจะพาไปเบิ่งสัตว์ข้างในว่ามีสัตว์อีหยังแน่หลากหลายชนิดคักว่าแล้วก็ไป
Let's go.
โอ้ยพี่น้องมาขออีหยังอีกบุนี่ เขาเอิ้นว่า meerkat ว่าซั่น meerkat ภาษาจีนเอิ้นว่าอีหยังนอ เมาโยเหรอ แม่นบ่ฮึ
แม่นเมาโย
อ๋อ เมาโยนี่เอง meerkat เด้อ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรหรือ
โอ้ อันนี้เอิ้นว่านกยูงจ้ะนกยูง
นกยูง
นกยูงในภาษาจีนอ่านว่าคงเช่
อะไรนะคะ
คงเช่
คงช่วยแปลว่า
นกยูง ห่วยอ้ายเจ้าเบิ่งหมู่บ่ หมู่เจ้าโอ้คือสนแท้โอ้ย
มันเอิญมอง
สนคือเจ้าเลย มันคือหยังนอน
ไปเฮ็ดเสียงลิงเบิ่ง
โอ้น่าจะคือ
ลิงภาษาจีนเขาเอิ่นว่า โหจือ
อีหยังก็จ้า
โหจือแปลว่า ลิง
โอ้ย โอ้
โอ้นี่บ่น้องหอมแดงที่มันดังๆในโซเชียลแม่
มันโมเมนเนี่ยนั่นอันนั้นป้ายของแท้มันอยู่นี่
หอมแดง ฮิปโปภาษาจีนเขาว่าจังไดฮะ
ฮิปโปภาษาจีนแปลว่าเหอหมา
ฮะ
เหอหมา
เหอหมา แปลว่า
ฮิปโป
ครูบาช่วยหมูเด้งด้วยดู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 ครูบาช่วยด้วย
นี่โตยังนี่
งอ
ยังกันนะ
งอ
ภาษาจีนเรียกว่า
นิ้ว
อะไรนะ
นิ้ว
แปลว่า
งัว งัว
โอ้ยภาษา อังกฤษมันมาจากไหนนะ ทู่จือแม่นบ่
แม่นเอ้ย
ภาษาจีนอ่านว่าทู่จือ
ทูจือว้าว
ตัวต่อไปแม่นยังน้อนี่เนาะ
ห่วยปานเฮาเอิ้นงูเหลือมนั่นแล้ว
นี่ตัวจริง
เฮ้ยคนจริงลูกบักคัก คนจริงลูกอีดี
เพิ่นเอิ้นว่าหยังก็คือภาษาจีนนี่
ภาษาจีนเอิ้นว่าเสือ
เสือ
เสือ
ว่าแม่นเหลือมเสือบ่
ห่วยเหลือมเสืองูเหลือม
จริงๆแล้วงูคือ
เสือ โตใหญ่โตใหญ่อีหลี
มึงค่ะ
อย่าไปสนใจเขา เต่าเขาว่าจังไดคือ
เต่าภาษาจีนเอิ่นว่า อูกุย
เมียนบ่ล่ะ
แม่นแต่ว่าน้องอยากเบิ่งเต่าง่อยแม่เลย
เต่าง่อยว่าติ
แม่น
คุณแล้วสกุลพุ่นแล้ว
ไก่ทะละบา
ใส่เต่าง่อยเขาเห็นแนวใดบ้าง
มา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 หมูเด้งหมูเด้ง
ค่ะ เป็นจังไดกันแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุมทุกคน
ได้เรียนรู้คำศัพท์บักหลายคำหวังว่าคำศัพท์เหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องบ่หน่อยกันหลายค่ะ
ค่ะ แล้วก็เวลาเปิดปิดสวนสัตว์นะคะ เปิด 8 โมงตรง แล้วก็ปิด 18 นาฬิกาตรง สามารถมาดูน้องหอมแดงกันได้นะคะ มาเบิ่งหลายๆด้วยจ้า
มาแล้วจ้า
กันเยอะๆนะคะ